ครับสวัสดีครับ ผมชื่อต้านะครับ จาก bkkstrider ครับ ก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์ bkkstrider ครับ ของจักรยานเด็กนะครับ ยี่ห้อ BKK ยี่ห้อ Strider ครับ แรกเริ่มเลยครับ ต้ามีหลาน อยู่หนึ่งคนครับ เขาวัยประมาณ 2 ขวบ แล้วเราก็อยากจะหาอะไรเจ๋งๆ ให้น้องเขาเล่นนะครับ ก็เจอหัวหน้าที่ออฟฟิศที่ทำงานของต้าเนี่ยครับเขาซื้อจักรยานเด็ก Strider ให้ลูกเล่นแล้วต้าก็ถามเฮ้ยอยู่ไหนอะไรยังไง ก็เลยไป search Google ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีคน ขายเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มต้นจุดตรงนั้นมาเรื่อยๆครับ ก็เลยแบบเอ้ยสั่งมาขายดีกว่า จักรยานมันมีลักษณะ เล็กเบา แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้เหมาะสำหรับเด็กขวบครึ่งเป็นต้นไปก็ 18 เดือนเล่นได้ เดินได้วิ่งได้ก็คือหัดเล่นจักรยานอันนี้ได้เลยครับ ก็ที่จุดเจ๋งของมันน่ะก็คือเด็กได้มาออกกำลังกายในวัยที่เขาควรจะต้องได้ออกครับ ถ้าเทียบกับจักรยาน4ล้อพ่วงทั่วไป ที่เราเห็นตามโลตัสบิ๊กซีนะครับมันมีขนาดใหญ่ ถ้าเราเอาเด็กประมาณขวบ2ขวบมา ไปนั่งบนจักรยานพวกนั้นก็เหมือนว่าเขาได้แค่นั่งเฉยๆนั่งคล่อมไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่จักรยานนี้มันมีขนาดเล็กมากเด็กสองขาเขาถึง อยู่บนพื้นตลอดเวลาเหมือนว่าเขา control ตัวเองด้วยสองขาของเขาเนี่ยครับเนี่ยครับ ที่ผ่านมาเลยมันไม่มีกิจกรรมเลยครับ ก็คือเหมือนว่าลูกค้าทุกคนที่เขาซื้อไปก็เหมือนว่าไปเล่นเหงาๆบ้านใครบ้านมันอย่างเงี้ยครับ แล้วพอมาวันนี้ต้าก็เลยอยากจะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้รวมตัวชาวแก๊ง Strider ครับ ครับก็สถานที่ที่ต้าเลือกใต้สะพานพระราม 8 ตรงฝั่งธนบุรีนะครับ ก็เหมือนมีที่ลานกว้างเหมาะสำหรับเด็ก 10 20 30 คน แล้วก็มีเนินลาดลงมา ไอเนินลาดเนี่ยสำคัญมากสำหรับการจัดงานของเราครับ เพราะว่าเนินลาดมันไม่ได้มีกันทุกบ้านนะครับ ตรงนี้มีเราก็มาเล่นเนินลาดตรงนี้กันเถอะ ครับ
ตอนแรกเห็นในอินเทอร์เน็ตเนอะ คือมันเล็กแล้วก็มันเขาบอกว่ามันเบาดีแล้วก็น่าจะพกไปไหนได้ง่ายครับแล้วก็ได้ยินว่าคือพอน้องหัดอย่างเงี้ยจะทรงตัวจักรยานสองล้อได้เร็วขึ้น ครับก็เลยลองดูครับ
ก็จริงๆเคยซื้อสามล้อให้น้องลองเล่นนะคะแล้วก็น้องถีบไม่ได้เหมือนเขายังไม่มีแรงถีบที่ตัวถีบอะค่ะก็พอไปเห็นอันเนี้ยแล้วมันไม่มีที่ถีบแล้วก็ ดูจากคลิปวิดีโอว่าเออน่าจะเล่นง่ายแล้วมันช่วยในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ขาเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ลองเล่นดูเพราะว่าถ้าเขาทรงตัวเป็นปุ๊บเขาก็จะขี่สองล้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหัดสามล้ออีกอะค่ะ คือตอนแรกก็ห่วงก็จะซื้ออุปกรณ์ป้องกันให้เขาคือหมวกกันน็อกอะค่ะแล้วก็พยายามดูอยู่กับเขาตลอดว่าเวลาเขาเล่นแรกๆช่วงแรกๆที่เขายังทรงตัวไม่ได้ก็จะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ประกบตลอดแล้วก็คอยช่วยดูแต่ว่าเขาก็จะด้วยความเป็นเด็กเขาก็จะระวังตัวของเขาในระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าเขายังเล่นไม่แข็งเขาก็จะค่อยๆไปแต่พอเขาเริ่มเล่นแข็งขึ้นเขาก็จะเริ่มเร็วขึ้น
ครับจักรยาน Strider เนี่ยครับก็เขาดีไซน์มาสำหรับเด็ก 18 เดือนถึง 5 ขวบ ถามว่าคุ้มไหมราคาก็สูงเหมือนกันนะครับ ประมาณ 3,990 บาทครับหน้าร้านตอนนี้ ก็ถือว่าสูงสำหรับ พ่อแม่ ครับ แต่สำหรับต้าว่ามันไม่สูงครับ เพราะว่ามันคุ้มมากมันถูกกว่า iPad แน่นอน เด็กได้มาออกกำลังกายได้ออกแดด ได้ออกเหงื่อ สิ่งที่แล้วก็ได้ยิ้มแย้มจิตใจแจ่มใสร่าเริงครับได้ออกกำลังกาย ซึ่งต้าคิดว่ามันคุ้มมากครับสำหรับพ่อแม่ที่ยังลังเลอยู่